นะครับ อันนี้เป็นเครื่อง 28 โวลต์นะครับ ของเราเป็นรุ่นกลางนะครับ รอบสูงสุด 7,500 รอบนะครับ นี่เป็นโครงแบบใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นโครงแบบที่เราชอบนะครับ ทรงมันเป็นพลาสติกนะครับ ไม่ได้หนักอะไรมากนะครับ โดยรวมก็ยังเบาอยู่นะครับยังเบากว่าเครื่องยนต์ครับโดยรวมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชุดแบตเตอรี่ตัวใหม่นะครับ แบตตัวใหม่เป็น 28 โวลต์ 8 แอมป์นะครับ พัดลมตัวใหม่เป็นเทอร์โบดูดความร้อนออกอย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็เขาแบบทรงกว้างนะครับสำหรับใครที่ชอบทรงนี้ก็จัดให้ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบ บล็อกหลังนะครับสะพายอย่างนี้หาซื้อได้นะครับในท้องตลาดโอเค ทีนี้งานนะครับที่เราจะตัดนะครับ ก็จะเป็นงานแบบประเภทงานในสวนในบ้านนะครับลักษณะของหญ้าก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นต้นกล้วยบ้างต้นข่าบ้างนะครับ ซึ่ง งานประเภทนี้นะครับ ตัวที่มันเหมาะมากๆก็คือจานเอ็นนะครับ เอ็นแบบนี้นะครับ เป็นเอ็นกระปุกนะถ้าเอ็นมันขาดมันหมดเราสามารถตบนะครับตบแล้วก็ให้เอ็นมันคลายตัวออกมาได้เองนะครับ อัตโนมัตินะครับ เดี๋ยวจะให้ดูความเร็วความแรงในการตัดนะครับ แล้วก็คันเร่งแบบไฟฟ้าของเราครับโอเคครับ ก็เปิดสวิตช์ นะครับ เปิดสวิตช์เสร็จนะครับ ก็ พร้อมใช้งานนะครับ เร่งได้นะครับเร่งได้ ซึ่งเอ็นเนี่ยมันต้องใช้รอบสูงนะครับ แล้วก็สามารถควบคุมความคันเร่งได้นะครับตามที่ไกเร่งของเรากำหนดนะครับ เร่งเบาเร่งแรงได้ แต่ที่สำคัญนะครับ เราอยู่ในชุมชนนะครับ เสียงมันจะเงียบมากนะครับ ก็คือเสียงของเครื่องครับเงียบมากนะครับ ว่าที่มีเสียงก็คือเสียงของเอ็นนะครับมาดู การใช้งานนะครับ ซึ่ง งานประเภทนี้มันมีหินนะครับ มีปูน มีต้นไม้นะครับ มีสปริงเกอร์ มีท่อน้ำนะครับ ซึ่งเอ็นนี่เหมาะมากๆนะครับ เดี๋ยวมาดูการตัดนะครับ เราก็เร่งได้เลยครับ ครับพอรอบมันสูงนะครับ มันจะเหมาะมากกับเอ็นนะครับ ซึ่งแล้วก็ รอบ 7,500 นี่เพียงพอแน่นอนครับ นะครับพอแบตเตอรี่เหลือ 0% หรือ ตั้งไว้อยู่ประมาณสัก 10 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็จะมีเสียงดังตลอดเวลาเลยนะครับ ซึ่งก็คือแบตหมดแล้วนะครับ ตอนนี้เหลือ 1% นะครับ ก็เสร็จงานพอดีนะครับ งานที่ได้ต่อแบต1ลูกนะครับ เป็นรุ่นนี้ 28 โวลต์นะครับแบตเตอรี่ตัวใหม่ของรุ่น 28 โวลต์ของเรา นะครับ จริงๆก็รุ่น 7S นะครับ ตัวใหม่ตัวใหญ่นะครับ ได้งานก็ประมาณนี้นะครับ งานที่เราตัดนะครับ ก็ ตั้งแต่พื้นที่กำแพงตรงนู้นนะครับ นู้นนะครับ เก็บตามงานนะใช้เวลาเยอะตรงที่ว่ามันเป็นงานที่ต้องระวังเยอะนะครับ ก็แบบ1ลูกนะครับ ก็ตัดได้ประมาณนี้นะครับ จากตรงนู้นนะครับมาปึ๊บนะครับ เดินมาไปทางนี้นะครับปึ๊บ เลาะไปนู่นนะครับ แล้วก็ โซนนั้นนะครับโซนนั้นจะเป็นพื้นที่เต็มๆหน่อย ตัดมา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 นะครับ จนถึงตรงนู้นนะครับ ตอนนั้นเราก็คือไม่ได้ตัดแล้วนะครับ นะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับงานแบตเตอรี่1ลูกนะครับ 0% พอดี นะครับ อันนี้ก็ตัด ต้องระวังนิดนึงมีทั้งท่อ PVC มีทั้งต้นไม้นะครับ อันนี้เราตัดแบบลูกเดิมนะแต่ว่าอันนี้เราตัดก่อนนะครับ ตัดได้2วันนะครับหญ้าก็แห้ง นะครับ แล้วก็มาตัดต่อโดยที่ยังไม่ได้ชาร์จนะครับ แล้วก็ไปบริเวณนี้ บริเวณนี้ก็ยังไม่ได้ตัดเยอะนะครับ ตัด โซนนู้นนะครับ โอเค อันนี้คือแบตเตอรี่1ลูกนะครับ ตัดได้พื้นที่ประมาณนี้นะครับ เป็นงาน ไม่ใช่งานใหญ่ เป็นงานเก็บงานซะส่วนใหญ่นะครับ โอเคครับ